พุทธศาสนิกชนเนี่ยร่วมกันตักบาตรเทโวโลหณะนะครับทุกวัดในพิษณุโลกกันอย่างคึกคักครับพุทธศาสนิกชนก็ต่างพาครอบครัวนำข้าวสารอาหารแห้งไปร่วมตักบาตรกันบรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับซึ่งตรงกับแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดเป็นช่วงวันออกพรรษาในแต่ละจังหวัดก็จะมีการจัดงานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะนะครับเพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามโดยที่จังหวัดพิษณุโลกเองเนี่ยจัดขึ้นก็ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารพระครูรัตนเสนาพิมุขนะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือที่เราเรียกกันว่าวัดใหญ่นี่แหละ นำพระภิกษุครับนำพระภิกษุนะฮะภายในวัดเนี่ยเดินบิณฑบาตรับข้าวสารอาหารแห้งที่บริเวณรอบวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิษณุโลกโดยมีขบวนนางรำด้วยครับคุณผู้ชมต่อด้วยรถพระพุทธรูปปางเปิดโลกนำขบวนพระภิกษุสงฆ์มีพุทธศาสนิกชนต่างพาครอบครัวมาใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งกันเป็นจำนวนมากเพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงของวันออกพรรษาครับ
ค่ะขณะที่วัดราชบูรณะอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะพระครูสิทธิธรรมอภิวัฒน์เจ้าอาวาสวัดราชบูรณะได้นำพระภิกษุสงฆ์ภายในวัดออกบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งที่บริเวณหน้าศาลาการประเรียนวัดเพื่อสืบสานประเพณีทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะประชาชนมาร่วมทำบุญเป็นจำนวนมากค่ะแต่ที่น่าสนใจที่สุดนะคะคือผู้มาทำบุญวัดหลายแห่งจัดงานตักบาตรเทโวโรหณะแบบเรียบง่ายและมีการเฝ้าระวังป้องกันโควิด สิบเก้า อยู่อีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับต้องบอกว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยยังไม่ได้หมดไปนะ
ใช่
จากประเทศของเราหรือว่าโลกของเราแต่ว่าการดูแลรักษาตนเองเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยว่าโรคโควิด สิบเก้า ที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะอาการเนี่ยลดลง
ใช่
เนื่องจากพวกเราเองครับฉีดวัคซีนดูแลตัวเองแล้วก็จะต้องอยู่กับพวกเขานี่แหละให้มันเป็น new normal อย่างที่บอกไป
ใช่ค่ะ
ดูแลตัวเองเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดหน้ากากอนามัยเนี่ย เขาก็มีการออกมาประกาศว่าบางพื้นที่ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่แล้วแต่ว่าเราเองในฐานะที่ก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องของตัวเองแล้วก็ส่วนรวมด้วยเป็นไปได้ก็ใส่
ไม่ไม่จำเป็นต้อง ใช่ค่ะเป็นการป้องกันทั้งตนเองแล้วก็ผู้อื่นในสังคมของเราด้วยค่ะเพื่อที่เราจะได้อยู่กับโรคโควิด
ครับ
สิบเก้า ได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้น
ครับผม
ได้ใช้ชีวิตได้ไปเที่ยวหรือว่าได้อยู่กับคนที่รักได้นานยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่แล้วครับ